ก่อนเปิดเครื่องนะคะ เราจะทำการใส่ถ่านก่อนนะคะ ใส่ดิ เวลาใส่นะคะ
จะได้
ดูล็อก ใส่ให้เข้าล็อกนะคะ
เนี่ยมันจะมีตะแงงเนี่ย
ซึ่ง มันจะมีล็อกของมันนะคะ ใส่ให้เข้าล็อกนะคะ
ติด แล้วกดลงไป
แล้วกดลงไปนะคะ
นะ
ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนการต่อสายโผบเข้ากับตัวเครื่องนะคะ โดยจะมีอยู่2รูนะคะ จากนั้นนะคะก็กดเปิดเครื่องค่ะ จากนั้นจะไปในส่วนของการตั้งค่านะคะ โดยอันนี้จะเป็นตั้งค่า General นะคะ ก็จะเป็นแบบตั้งค่าทั่วไปค่ะ อันนี้จะเป็นการจับเวลานะคะ เราจะเลือกไว้ที่ off นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งค่าการ calibrate นะคะ หน้านี้จะเป็นชุดของการ calibrate นะคะ ซึ่งชุดของการ calibrate จะมีอยู่ 5 ชุดนะคะ ซึ่งชุดที่5จะเป็นชุดที่เราสามารถ ตั้งค่าได้เองนะคะ สามารถกำหนดค่าได้เองค่ะ ซึ่งถ้าเราจะตั้งค่า
ชุด
ชุดที่ 5 นะคะ ก็คือเราจะกดไปที่ ปุ่มทางขวาค่ะ กดไป จนมันจะขึ้น อันนี้จะเป็นค่าที่ 1 นะคะ จากนั้นก็จะกด แล้วก็เลือกค่าที่ต้องการค่ะ ซึ่งสามารถตั้งได้หลายค่านะคะ ถ้าเราตั้งค่าที่ 1 เสร็จแล้วเราก็กด ปุ่ม read ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเลือกชุดของการ calibrate นะคะ ในกรณีเราจะเลือกชุดที่2นะคะ พอเลือกได้แล้วก็กด read ค่ะ แล้วก็กด read ค่ะ แล้วก็กด back ค้างไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำ probe นะคะไปจุ่มในสาร buffer มาตรฐานนะคะ จากนั้นนะคะก็กด cal ค่ะ แล้วกดไปที่ read นะคะ เพื่อให้ probe นะคะจำค่ามาตรฐานของ buffer ไว้นะคะ แล้วกด read อีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น
ยัง
เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำของเครื่องนี้นะคะ แล้วก็กด read ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นค่าที่วัดได้นะคะ จากนั้นนะคะนำโพบไปล้างนะคะ เพื่อที่จะนำไปวัดค่าอีกค่าหนึ่งค่ะ โดยจะทำแบบเดิมเลยนะคะ เช็ดให้สะอาดนะคะ ในการ cal ค่าต่อไปนะคะ ก็คือจะนำโพบนะคะ ไปจุ่มที่สาร buffer มาตรฐาน pH ต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โดยการกด cal ค่ะ แล้วก็กดที่ read ค่ะ แล้วก็กด read ค่ะ เพื่อยืนยันค่า buffer มาตรฐานนะคะ กด read อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นค่าที่วัดได้ของสารมาตรฐานนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเช็ดให้แห้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเก็บโผบไว้ในที่เก็บโผบนะคะ ซึ่งในที่เก็บโผบเนี่ยจะบรรจุสารโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์3โมลาร์นะคะ เป็นสารที่เอาไว้ถนอมโผบนะคะ จากนั้นนะคะจะทำการปิดเครื่องแล้วก็ถอดสายค่ะ
ขวา
ปิดจุก